สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับเป็นท้ายนะครับเขาเรียกว่าท้ายสั้นนะครับหรือว่าท้ายแต่งนะครับ จากโรงงานนะครับหรือว่าอะไหล่แท้YAMAHAนะครับเป็นรุ่น YZF นะครับ R15 นะครับ ตัวนี้เป็นอะไหล่แท้นะครับตัวนี้นะครับผมไปซื้อจากศูนย์นะครับตัวนี้ซื้อจากศูนย์ บริการนะครับของมันเลยนะครับนี่ครับเป็นอะไหล่แท้ๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับจะมาดูกันว่าอะไรแท้ๆมันมีอะไรติดมามั่งนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะไม่แถมนะครับตะกี้นะครับเพื่อฆ่าเวลานะครับตัวนี้ มัน เป็นตัวที่ว่าติดตัวรถมานะครับ ตัวนี้จะไม่แถมมากับ ท้ายสั้นนะครับ YZF R15 นะครับมันจะไม่แถมมานะครับแต่ว่าเราต้องถอดจากตัวเดิมๆของ R15 เอามาใส่นะครับตัวนี้นะครับ ผมฆ่าเวลาก็เลยเอามาใส่ให้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สามารถสไลด์ขึ้นลงนะครับตามความยาวยังไงก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังแต่ยึดน็อตนะครับตัวนี้นะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมดนะครับ นี่ครับเพื่อที่จะให้ไอตัวแผ่นสะท้อนแสงสีแดงๆตัวนี้นะครับ อยู่ต่ำ หรือว่าสูงยังไงก็ได้นะครับตัวนี้ มันมีน็อตหกเหลี่ยมให้ยึดนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะไม่แถมนะครับ ตัวนี้ผมแกะจากตัวของแท้ติดรถมาใส่นะครับเพื่อฆ่าเวลานะครับเพราะว่าฉะนั้นคลิปมันจะยาวนะครับถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ก่อนครับก็แค่ขันน็อตตัวเดียวนะครับคนที่ดูคลิปนี้คงทำได้นะครับไม่ยากนะครับ ส่วนน็อตพวกนี้นะครับถ้ามันขันมาจากโรงงานก็ถือว่าแน่นแน่นหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็มาทำการคลายเพื่อที่ว่า จะทำการสไลด์ปรับแต่งนะครับแต่โดยรวมแล้วเขาขันมาแน่นหมดเลยนะครับ ทีนี้มาให้ดู ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขาตัวนี้นะครับสามารถใส่ไฟเลี้ยวเดิมๆได้เลยนะครับตัวนี้ สังเกตรูนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ สามารถใส่ไฟเลี้ยวเดิมได้เลยนะครับถ้าไม่ใช่รูแบบนี้นะครับเป็นรูเล็กๆนะครับก็เอาไว้ใส่ไฟเลี้ยวแต่งสำหรับรุ่นอื่นครับแต่ถ้าของแท้ต้องเป็นรู แบบนี้เท่านั้นนะครับด้านนี้ใหญ่นะครับด้านนี้เล็กนะครับเท่านั้นนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ อันนี้คือเป็นของ R15 นะครับ โดยตรงนะครับ YZF R15 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแผ่นนะครับถ้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นแผ่นอลลอยหรือว่าอลูมิเนียมหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับแต่เขาจะทำการ พ่นสีหรือว่าเคลือบสีเป็นสีทองมานะครับ ตัวนี้สวยงามมากนะครับ การเจาะรูพวกนี้นะครับ ข้อดีของของแท้นะครับ ซึ่งเป็นตัวตรงรุ่นก็คือสามารถใส่น็อตทั้ง 4 รูนะครับ กับท้ายรถได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องปรับแต่งนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราแค่เอาป้ายทะเบียนมาใส่นะครับ แค่นี้ก็จบนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับ การถอดนะครับ การถอดเขาเรียกว่าถอด ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะเอามาใส่กับตัว ท้ายสั้นนะครับเนี่ยผมเอาข่าวขออนุญาตเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนจะถอดนะครับ มันจะมีปิ้นล็อกด้านในนะครับ ให้ทำการ ง้างขึ้นด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ ง้างขึ้นแล้วก็ ดึงออกมานะครับ แค่นี้นะครับปิ้นล็อกก็จะออกนะครับ ปุ๊บนะครับแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ออกนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูอีกหนึ่งข้างนะครับ ง้างตัวนี้นะครับ ขึ้นมามันเป็น ยางนุ่มๆนะครับ ติดกับไฟเลี้ยวนะครับ ง้างแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ทำการถอดนะครับ ถอด ปินล็อกออกไปนะครับ กึบนะครับ กึบนะครับ ตัวนี้มัน แค่เสียบเข้าไปในรูนะครับ ทีนี้หลังจากเราถอดเสร็จนะครับ เราก็เอาออกนะครับ เอาตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ กดๆนะครับ มันนุ่มนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ของติดรถมาใหม่มันก็จะแน่นอยู่นะครับ นี่ครับ การดึงออกนะครับนี่ดึงครับ ดึงออกนะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้นะครับ ชุดนี้เพื่อที่จะไปใส่กับ ท้ายสั้นนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ออกมานะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆง้างนะครับ มันนุ่มนะครับ บีบออกนะครับ ปึ๊บเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นยางนุ่มๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงออกมา ทีนี้อันนี้โครงของแท้นะครับ ที่ติดกับตัวรถนะครับ ซึ่งเราได้ถอดตัว ท้ายเรืองแสงแดงๆไปใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ ไฟหรี่ก็เอาไปใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไฟเลี้ยวออกหมดนะครับ นี่ครับ ทีนี้เอามาใส่นะครับ เอามาใส่ ไฟท้ายนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ ตอนใส่นะครับ สังเกตนะครับ ผมให้ดูนะครับ ตอนใส่นะครับ สังเกตตัวนี้ด้านขวาด้านซ้ายนะครับเวลาเราใส่ไฟเลี้ยวนะครับ ถ้ามันตรงด้านนะครับไอตัวน็อตตัวนี้นะครับ แต่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับ มันเป็นแบบนี้ถ้าเราใส่ผิดน็อตมันจะกลับไปด้านบนแบบนี้มันจะไม่ใช่นะครับนี่แสดงว่าด้านถูกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ กึ๊บนะครับแค่นี้นะครับ เราใส่อีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวใส่ปินล็อกทีหลังนะครับ ของแท้นะครับมันจะใส่ง่ายไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ เนี่ยสังเกตนะครับ รูน็อตต้องอยู่ด้านหลังนะครับแล้วทีนี้ถ้าเรามาหงายดูด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับด้านบนต้องมีรูน็อตรูน็อต ต้องอยู่ด้านล่างเท่านั้นนะครับแบบนี้นะครับด้านล่างคือรูน็อตนะครับ ด้านบนต้องไม่มีรูน็อตอยู่นะครับ นี่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวานะครับเหมือนเดิมนะครับ ด้านบนต้องไม่มีรูน็อตนะครับ ด้านล่างนี่ครับรูน็อตจะมีนะครับ ทีนี้เราก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกก็ ใส่ง่ายๆนะครับ แค่ใส่เข้าไปแล้วก็ง้างตัวนี้ขึ้นมานุ่มๆนะครับแบบนี้นุ่มๆนะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ คึบนะครับ ทีนี้เราก็ล็อกนะครับ สังเกตนะครับต้องให้มันตรงร่องนะครับตัวนี้หลังจากล็อกเสร็จต้องเข้าร่องพอดีนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เข้าร่องพอดีนะครับ แล้วใส่อีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเรียบร้อยไปเลยนะครับ
เปิดไฟใส่ให้
เสียบตัวนี้เข้าไปนะครับตัวนี้มัน ลำบากเนาะตัวนี้เนาะ มันขยับไปขยับมานะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือง้างตัวนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ดันกิ๊บเข้าไปนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับง้างออกมาแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ตัวดังแก๊บนะครับอีกด้านหนึ่งกึ๊บนะครับ ทีนี้ก็มาเช็คนะครับว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เข้าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เข้าเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาให้ดูนะครับ เขาเรียกว่าท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นของ YZF นะครับของแท้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ปรับกล้องนิดนึงนะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาให้ดูนะครับท้ายสั้นนะครับ ของแท้นะครับจากศูนย์ YAMAHA นะครับ YZF R15 นะครับ ก็ประกอบนะครับพร้อมใส่นะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ